รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนนี้นะครับเราก็จะผสมนะครับตัว เนี่ยนะครับ จะเป็นตัวผงแบบนี้นะครับไตรโคโดมาของเรานะครับ ผงไตรโคซิเวอร์เทให้หมดเลยนะครับเติมน้ำไม่ต้องเยอะนะครับแล้วคนให้เข้ากันนี่เราก็จะคนนะครับคนให้มันเข้ากันให้มันเป็นเนื้อครีมนะครับนี่นะครับ ให้มันหนืดๆให้ดูหน่อยนะครับ อันนี้นะครับมันผสมคนแล้วเป็นเนื้อครีมแล้วนะครับเข้าที่แล้วนะครับต่อไปเราก็จะเริ่มโปะนะครับที่ตามแผลเลยนะครับอันนี้เราใส่ถุงมือแล้วเราก็ใช้มือเข้าลูบๆได้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวชิวคันนี่ลูบโปะแบบนี้ไปเลยนะครับให้ทั่วๆแผลนะครับ นี่นะครับสวนคุณพ่ออนุชา อันนี้นะครับเป็นต้นที่เมื่อวันที่ 12 นะครับผมได้ทำการ โปะทาไตรโคโดมาไปนะครับ วันนี้เราก็มาติดตามผลนะครับสังเกตเห็นได้ชัดนะครับว่า ต้นมันแห้งแล้วนะครับจากน้ำยางไหลเยิ้มๆนะครับจากดูจากคลิปที่ผ่านมาที่ผม ได้ทำการเปิดแผลนะครับแล้วก็ทา นะ เดี๋ยววันนี้ขอดูนะครับรอบๆต้นนะครับนี่ ไม่มีเยิ้มนะครับขนาดฝนตกนะครับ ฝนตกขนาดนี้นะครับฝนตกชุกทุกวัน ตอนนี้ก็สภาพนะครับต้นแห้งนะครับรากไม่เน่าโคนไม่เน่านะครับ ตัวเชื้อราก็ไม่ลามนะครับที่เราฉีดไปสภาพต้นก็ ดูแห้งขึ้นนะครับไม่ไหลเยิ้มนะครับวันนี้ก็มาติดตามผลแล้วครับนะครับทำให้เห็นผลดีขึ้นนะครับ
ปุ๋ยปลานิลทองส่งฟรีถึงบ้าน กระสอบเดียวก็ส่ง